สวัสดีค่ะ nanareview นะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พาไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คค่ะ คือเราเคยมากินบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มนะคะ ตอนนี้เราก็ลองกลับมาอัปเดตอีกครั้งนะคะว่าบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มที่นี้นะคะ จะเป็นไงบ้างค่ะตอนนี้ข้าวต้มบุฟเฟ่ต์โอเค
แน่นอนค่ะ เรามาในช่วงโปรโมชั่นนะคะ มา 3 จ่าย 2 นะคะ ที่ห้องอาหารข้าวต้มบุฟเฟ่ต์นะคะ โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คเก่าถนนรัชดานะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อ RAMADA นะคะ by WYNDHAM BANGKOK CHAOPHYA PARK ค่ะ เราไปดูรายอาหารบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มอันหลากหลายกว่า 50 รายการของเขากันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าอาหารหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีทั้งขนมหวานด้วยนะคะ น้ำดื่มก็ไปตักได้เลย อันนี้คือพร้อมแล้วนะคะ อาหารก็อยู่ตรงหน้าแล้วล่ะค่ะ ราคาอยู่ที่ 499 บาทต่อท่านนะคะ และพิเศษมากๆนะคะ เรามาในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เขาจะมี ปิ้งย่างซีฟู้ดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เพียงแต่เราต้องบวกเพิ่มอีกคนละ 159 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อท่านนะคะ กินได้ไม่อั้นเลยค่ะ ทุกวันศุกร์เสาร์ค่ะ
หมูแดง เป็ดย่าง ไข่เจียวปูค่ะ กั้งดองกั้งดอง กั้ง
ของสำคัญค่ะ วันนี้พีนะคะ เราก็จะมี กุ้งแม่น้ำเผากับปูแล้วก็ซีฟู้ดด้วยจ้า
มันกุ้งมาก่อนเลย
ก็ขอบอกว่าอิ่มจุใจมากนะคะ กินได้ไม่อั้น 4 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ช่วงนี้เปิดถึง 4 ทุ่มนะคะ ใครชอบบุฟเฟ่ไม่อั้นแบบนี้นะคะ มีทั้งสไตล์อาหารจีนข้าวต้มอาหารไทยอาหารเสิร์ฟร้อนสั่งได้ ก็อย่าลืมไปรับประทานกันค่ะ